นี่จ้าผักปลาร้า ส้มตำแม่น้องเอมิลี่จ้ะ มามาลุยๆนำกันจ้า จ้า ลุยๆเลยจ้า กิน เอาอีกอ่ะ แมรี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับแม่น้องเอมิลี่อีกแล้วจ้า เสียงยังบ่มาปานใดจ้า ที่ว่าแม่น้องเอมิลี่ติดไข้หวัดจากน้องเอมิลี่เนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้น้องก็บ่มีเชื้อแล้วจ้า หายแล้ว เหลือแต่แม่นี่แหละจ้า แต่ว่าก็อาการบ่บ่หลายปานใดจ้า โอ้ย เสียงคนตัดหญ้า <laughs> ตัวเทีย สวัสดีค่ะ เอ้ยเอลลี่ bye bye เอาเถอะ
Bye bye. Bye bye.
เลยจ้า มาอึบนี่จ้า พี่น้องจ้า บักแตงสวยๆ งามๆ ปลอดสารบ่ได้หดน้ำมาสองอาทิตย์จ้า โอ้ยเสียงแหมฉันก็อยากเก็บ เบิ่งมะเขือเทศจ้า เบิ่งมะเขือเคี่ย พันราชินี ดกบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเลยจ้ะ ไป ดกเป็นพวงเป็นพวงอยู่จ้ะ หึมๆส่ำนี้จะเอาไปใส่ตำส้มแซ่บๆเนาะ ออกเปรี้ยวๆนี่จ้ะ ให้น้องเอมิลี่มักหน่วยส่ำนี้ยัง กำลังแซ่บเลยจ้ะ เฮิมๆนี่ ตำใส่ส้มตำ นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ยหลุด หลุดไปไหน จ้ะ กำลังใส่ตำบักหุ่งแซ่บเลยจ้ะรุ่นนี้ ต้องยกงาเพิ่นขึ้นเลยจ้ะ <laughs> ดกขนาด หนูมาแทะ เอาไปใส่ส้มตำเอาดิบๆจั่งซี้จ้ะ มัก มักใส่ส้มตำ อืม อยากได้ทั้งพวง เอาเบิดพวงละ <laughs> จ้ะ ซุมนี้บ่ ซุมนี้บ่ค่อยดกคือจั่งซุมนั้นจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สุกก่อน จ้ะ